<laughs> สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะฮะอาจจะมาแปลกที่แปลกตาเพราะว่าตื่นจากสวนมาประมาณเจ็ดโมงนะครับออกจากสวนมาเจ็ดโมงแล้วก็ขับรถมาชั่วโมงครึ่งตอนนี้อยู่ที่สตูนะครับสตูก็คือสตูของซุปเปอร์เทนนะครับซุปเปอร์เทนซุปเปอร์จิ๋วนั่นเองนะครับอ่าวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกมเกมที่ผ่านพ้นไปเมื่อคืนนะครับเมื่อวานนี้เก่งก่อนเกมเป็นไงบ้างหนูบอกแล้วว่าอาร์เซนอลมีโอกาสเสมอเห็นไหมเลสเตอร์เสมอแต่คู่สุดท้ายนี้ยับเลย <laughs> ท็อตแนมฮอตสวิงจริงๆนะฮะหรือที่หลายๆคนเรียกว่าสเปอร์ซี่นะฮะเกมเมื่อวานนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับหนูได้ดูคู่ดึกนะครับคู่โทษนะฮะคู่หัวค่ำก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเกมที่เมามันมากนะฟูลแลมกับอาร์เซนอลเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่หนูมองว่าอาร์เซนอลอาจจะสะดุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟูลแลมเล่นในบ้านถือว่าดีแล้วก็สถิติการเจอกันเนี่ยหลังๆมานะก็มีมีความร้ายกาจของท่านเจ้าสัวฟูลแลมพอสมควรนะครับสุดท้ายนะครับอาร์เซนอลก็ยังเป็นอาร์เซนอลอยู่วันยังค่ำนะครับก็ที่เด็ดจากลูกเตะมุมลูกตั้งเตะนะครับก็ตีเสมอจากลูกเตะมุมนะครับแต่ว่าฟูลแลมเนี่ยขึ้นนำไปก่อนท้ายเกมจริงๆนะครับก็จะมีบูกโยซาก้านะครับทำประตูเข้าไปแต่ว่าลูกนั้นก็ล้ำหน้าก่อนนะฮะ <laughs> โล่งอกนะครับก็เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับส่วนอิปสวิชกับบอร์นมัธนี่คือ <coughs> โทษครับคือหนูฟันธงว่ามันน่าจะเสมอเพราะว่าอิปสวิชมันก็ควรจะเอาหน่ะในบ้านอ่ะแล้วประธานโทษเขานำมาถึงนาทีที่เท่าไหร่อิปสวิชกับบอร์นมัธคุณนำมาแบบคือหนูก็เอาใจเชียร์อิปสวิชนะพูดตรงๆนะฮะคือนำมาถึงนาทีที่แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดอ่ะแล้วก็มาโดนตีเสมอนะครับมาโดนคือจะบอกว่าประมาทก็ได้คือทั้งเกมเนี่ยอิปสวิชก็มีโอกาสที่จะทำสกอร์เพิ่มแต่ก็ทำไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ เป็นการ แพ้คาบ้านนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับอิปสวิชนี่คือหนีการตกชั้นอย่างเต็มตัวนะฮะแล้วก็ ส่งผลให้บอร์นมัธ ซึ่ง ก็เป็นทีมระดับเดียวกับ อ่าไม่ใช่ระดับเดียวกันเป็นทีมที่อยู่ในโซนเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการต้องการลุ้นพื้นที่ขึ้นไปแย่ง top four กลับกลายเป็นว่ายื่นสามแต้มให้กับบอร์นมัธนะครับ ฟูลแลมก็เหมือนกันฟูลแลมกับอาร์เซนอลนะครับฟูลแลมก็คือสามารถได้หนึ่งแต้ม ไม่แพ้ก็จริงแต่ว่าก็ถือว่าแต้มใหญ่จากอาร์เซนอลนะครับ ก็ยังอยู่ในใน scope ที่แบบจะลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เอ่ออีกคู่หนึ่งนะครับเลสเตอร์ซิตี้กับไบรตันอันนี้มันมาก <laughs> ที่คิงพาวเวอร์สเตเดียม นึกอะไรไม่ออกบอกวาร์ดี้นะฮะยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับคิดดูดิโดนนำสองศูนย์อ่ะโดนไบรตันนำมานุกะว่ายังไงก็ไม่น่ารอด สุดท้ายนะครับรุดเฟรสลอยเฮ้ยว่าบาป ทั้งคุมแมนยูทั้งคุมเลสเตอร์ยังไม่แพ้ใครเลยนะพี่รุดอ่ะเออเอาที่เอาเอาเอาที่เอาเอาเอา แหมถือว่า เป็นผลงานที่ดีนะครับแล้วก็น่าลุ้นน่าเชียร์อีกหนึ่งทีมนะฮะ จิ้งจอกสยามหนูลุ้นอย่างเดียวขอแค่ไม่ไม่ขอแค่อยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกแล้วมันน่าจะขยับขยายอะไรต่อได้นะครับในความรู้สึกหนูนะ ในความรู้สึกหนูว่าถ้าปีนี้ เลสเตอร์ยังยังยังประคองตัวอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้ หนึ่งค่าตั๋วสองค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอด ปีหน้าก็น่าจะได้การมีการขยับขยายหรือว่าซื้อตัวเข้ามาเพิ่มนะฮะในความรู้สึกหนูนะ ก็ ขอให้ทำไม่ได้นะครับเจอกับทีมใหญ่ก็ตู้ๆอย่าแพ้เยอะนะครับหรือไม่ก็ถ้าเอาเสมอได้ก็เอาแต่อย่างเงี้ย ก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยด้วยฟอร์มการเล่นหรือด้วยทุกๆอย่างใครก็ต้องมองว่าไบรตันน่าจะชนะเลสเตอร์ได้แต่ว่าก็ยังถือว่าหนึ่งแต้มในบ้านตัวเองก็ไม่เสียหายนะครับถ้าถามหนูนะไม่เสียหายถือว่าโอเคนะครับ ส่วนคู่ดึกนะครับคู่ดึกก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเชลซี โอ้โหอันนี้มันมี detail เยอะแยะมากมายที่อยากจะบอกนะครับ เริ่มเกมมาสเปอร์ก็วิ่งไล่บทไล่บี้ไล่ press นะ ทั้งโซเลนเกฮัมนาเฮก็วิ่งเข้าไป press นะครับทั้งซอนฮึงมิน ในแผงเกมหน้าในในแผงรุกนะฮะแดนหน้าเนี่ยคือวิ่งไล่บทไล่บี้เวลาบอลมาถึงโกก็วิ่งไปหาผู้รักษาประตูบีบ จนสุดท้าย ไม่น่าเชื่อ กุ๊กกุ๊กกูนะฮะกุ๊กกูมาร์กุกุเรยานะครับ ลื่น นะครับ บอกเลยว่าไอ้เกมนี้คือระดับเมามันนะฮะ เกมระหว่างสเปอร์กับเชลซีนี่เอาไปเลยสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม ไม่หักนะฮะถึงแม้หนูจะฟันธงผลผิดแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่หักเลยโอ้โหเมามันมาก นะ มาร์กุเรยาพลาด นะฮะลื่นหนึ่งครั้งเสียประตูหนึ่งลูก นะครับ อีกแป๊บหนึ่งลื่นอีกแล้ว <coughs> เสียลูกสอง นั่นเท่ากับว่ากุกูนะฮะมาร์คกูกูเรย่าลื่นสองครั้ง พูดลื่นมันกระดากปาก สะดุดล้มอ่ะ <laughs> มาร์คกูกูเรย่าสะดุดล้มสองครั้งเสียสองประตู นะครับ แล้วดูหัวเสียนะ เหมือนกับพอลื่นลูกลูกแรกคือ โทษครับ สตาร์ทปุ่มมันสั้นแล้วหลังจากลื่นครั้งแรกเนี่ยเหมือนกูกูเรย่าจะส่งสัญญาณให้กับ ให้กับทีมงานข้างสนามว่าไปเอาสตาร์ทคู่ที่ปุ่มยาวๆมาให้หน่อย แต่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนลื่นลูกสองอีกนะครับอ้อสะดุดล้มลูกที่สองอีก สุดท้ายวิ่งไปหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะฮะไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เห็นท้ายเกมมีการ เอารองเท้าโยนโยนทิ้งแล้วก็ อะไรไม่รู้ลงลงไอจีหรือลงอะไรสักอย่างนะแต่ว่าก็มีชาวโซเชียลแคปไปทันถึงแม้ว่ากูกูเรย่าจะลบไปแล้วนะครับ ไม่รู้ลบหรือยัง คือเกมมันบอกว่าสเปอร์มีโอกาสที่จะ ได้ประตูมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่แบบไม่ใจแคบกันมากเกินไปนะมันมีหลายๆลูก อ่ะอาทิเช่นพอพอหลังจาก สองหนึ่ง แล้วอ่าหลังจากที่ สองศูนย์ แล้วก็มา สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง นี่ต้องยอมรับว่าสวยมากฮะจาดอนซันโชโอ้โห ใช่ป่าวซันโชยิงเดี๋ยวนะซันโชยิงลูกหนึ่งลูกสองวะ ขออนุญาตนะครับ อ่าใช่ ซันโชยิงตีไข่แตกมานะครับยิงไล่มาหนึ่งต่อสองลูกนั้นคือมุมดิก ซันโชยิงแล้วเหรอ เมื่อคืนซันโชเล่นดีนะ โอ้โหทักษะฟุตบอลการดึงบอลดูดบอลนะคือแฟนแมนยูก็คงจะ เลี้ยงส่งให้ไปดีนะครับ สุดท้ายก็ จบครึ่งแรกนะครับสเปอร์ก็นำเชลซีอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สุดท้ายพอเริ่มครึ่งหลังมา นาทีที่หกสิบเอ็ด ก็ได้จุดโทษเชลซีนะฮะก็มาเป็น สองสอง นะครับ ส่วนลูก สามสอง เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะได้ลูก สามสอง ของเชลซีเนี่ยสเปอร์มีโอกาสเยอะมาก ที่จะขึ้นนำก่อน มันมีอยู่ลูกหนึ่งที่แบบหลายลูกเลยแหละอ่ะ คือถ้าใจกว้างกว่านี้หน่อยหรือว่าถ้าแบบ ไม่เกินไปไม่ขาดไปนิดนึงอย่างลูกที่ซอนเปิดมาให้ อ่าโซเลนเก้แปรก็เหมือนเปิดชิดใกล้ตัวไปหน่อย อ่าแล้วก็อีกลูกนึงนะครับ กองหลังเชลซีก็พลาดแล้ว ซอนตัดบอลได้ คือ พลาดในการเช็คล้ำหน้า นะครับ ตัวที่อยู่ล้ำหน้าเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับซอนก็วิ่ง speed มารับบอลแล้วมันเหมือนสองสองถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดขออภัย เหลือสองสองแล้วอะหรือสองสามนี่แหละแต่ว่าโอ้โหพื้นที่มีเป็นไร่ ถ้าปาดมาให้ให้โซลิงเก้ยังไงก็หนูว่ายังไงเข้ากรอบ สุดท้าย ซอนเฮงมินยิง ไม่เข้า อ่ามีลูกนึง ตัดเข้าในแล้วลูกเก่งของซอนเลย เฉียดเสาไป หัวมุม มันกลายแบบ มันควรได้ก่อนไง แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าครึ่งหลังเนี่ยเชลซีกุมความได้เปรียบไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเล่นการไล่บีบไล่เพรสและปัญหาของสเปอร์ในเกมนี้ก็คือผู้เล่นบาดเจ็บ หนูเห็นแฟนสเปอร์ที่เป็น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 เพื่อนในเฟซเขาบอกว่าผู้เล่นบาดเจ็บบางคน ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาไม่ควรที่จะเอาลง คือเพิ่งผ่านความฟิตมาแต่ก็ยังไม่เต็มร้อยไม่ยังยังไม่เต็มที่ขี้เต็มโถอ่ะ สุดท้ายเอาลงมาก็เจ็บ แล้วมันก็จะสร้างปัญหาให้กับทีมในภายภาคหน้าคือ หนูก็เข้าใจนะเข้าใจแอนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลุงแอนก็ ทะเลาะกับแฟนบอล เดี๋ยว ลุงแอนลุงแอนทะเลาะกับแฟนบอลอ่าแฟนบอลก็ด่าลุงแอนก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ อืม เราไม่ใช่โค้ชอะนะฮะ เราไม่รู้หรอกว่ามันมันยังไงเราไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้เก่งกว่าโค้ชแต่เพียงแต่ว่า รู้สึกว่ามัน ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่เกมบุกดีนะ แต่แบบ เหมือนหลังๆมาเอ่อสเปอร์แบบกูจะอยากยิงอ่ะ สุดท้าย นะครับมันมาห่างตรงที่โคพาเมอร์โอ้โหลูกนี้เหลือแดกหนูพูดเลย ไอ้ลูกประตูสี่เนี่ย บางคนบอกเอ้ยถ้าไม่ได้ดูเกมนะบางคนก็จะบอกเอ้าโคพาเมอร์ก็ยิงโทษสองลูกอะไม่เห็น เล่นจาก open play เลยแต่ลูกสี่เนี่ยเหลือแดก ไต่เต้าขึ้นไปจะแตะระดับ world class ขึ้นทุกวันแล้วโคพาเมอร์ มีผู้เล่นสเปอร์อยู่ห้าตัวล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมาเปิดเหมือนจะยิงอ่ะแล้วติด เออ อันนี้ลูกลูกไหนวะเนี่ยลูกสามสองเว้ย ลูกสามสองโทษทีโทษทีไอ้ลูกสามสองไอ้ที่เอนโซเฟอร์นันเดสยิงเข้าไปอ่ะเนี่ยลูกนี้เหลือแดก แต่ลูกสี่เนี่ยก็คือโคพาเมอร์ก็ใช้ความเก๋าแหละใช้ความเก๋าบังบอลนะครับแล้วก็ โดนเตะ ขอโทษทีนะขอโทษลูกสามหนูจำผิดลูกสามโคพาเมอร์ได้บอลมา ยึกซ้ายยึกขวายึกซ้ายยึกขวา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาตอนแรกสามตอนแรกสองแล้วก็มาเจอสามมันผ่านมาสามสี่ตัวห้าตัวแล้วก็ทำท่าเหมือนจะยิงหรือเปิดก็ไม่ทราบแต่บอลติด แล้วโด่งๆมานะครับเอนโซเฟอร์นันเดสมาไม่ฟังอีลาไข่ลมซ้ายหวดฟับหาย สามสอง หลังจากนั้นนะครับ ก็มามาเป็น สี่สอง ก็คือจุดโทษของโคพาเมอร์ แต่ลูกเนี้ยก็ต้องบอกว่ามาจากความสามารถเฉพาะตัวของโคพาเมอร์ในการบังบอลในการเล่นบอลแบบฉลาดฉลาดก็ทำให้ทำให้ คือถ้ามันไม่ไม่ไปได้สี่อ่ะถ้าไม่สี่ลูกก็หนูว่ามีโอกาสเสมอได้ท้ายเกมนะสเปอร์แต่พอจากจากสามอ่าจากสองหนึ่งอ่าเออใช่ใช่จากสองหนึ่งเป็นสองสองเริ่มครึ่งหลังจากสองสองเป็นสามสองถ้าเป็นสามสองโดนที่ยังไม่เสียลูกสี่หนูหนูมองว่าท้ายเกมสเปอร์น่าจะบดบี้เอาได้ก็ใครเจ็บก็เอาออกแล้วก็เอาผู้เล่นนะฮะเยาวชนลงมาสุดท้ายก็โดนเม็ดสี่แต่ก็โหมทดเวลาบาดเจ็บเจ็ดนาทีโหมโหมโหมสุดท้ายเจมเจมส์ แมดิสันอ่ะกระชากไปแล้วก็เปิดมาหน้ากรอบเขตโทษให้ซอนหนึ่งมินแปรเข้าไปซอนน่ะจริงๆหนูพูดตรงนั้นแฟนสเปอร์อย่าว่าหนูนะแต่รู้สึกว่าหลังๆมาหนูไม่ได้ว่านะเพราะหนูก็ชื่นชมซอนหนึ่งมินก็คือเป็นนักเตะเอเชียที่เก่งมากแต่หนูรู้สึกว่าบางจังหวะควรจะจ่ายเพื่อเพื่อคือคือควรทำเพื่อทีมอะมากกว่าสถิติส่วนตัวถ้าถามหนูนะแล้วตอนนั้นมันยังเออถ้าสมมติว่าเออบอลมันนำอยู่สองศูนย์หรือสามหนึ่งนำอยู่ห่างอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากยิงเองยิงได้แต่อันเนี้ยบอลมันมันเสมออยู่แล้วถ้าคุณเอาชัวร์ๆอันนี้ความคิดหนูนะถ้าคิดผิดขออภัยถ้าคุณเอาชัวร์ๆแบบเฮ้ยทำให้ทีมขึ้นนำได้ก่อนโดยเปิดป้อนให้กับเพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าเนี่ยหนูมองว่าเกมมันจะไปอีกแบบนึงมันจะมันมากกว่านี้ถ้าสเปอร์กลับมาขึ้นนำนะสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับเชลซีก็นำสี่สองแล้วก็มาสี่สามตอนท้าย <laughs> เด็กผีเด็กผีเด็กผีฮะถ้าเราเหนื่อยล้าให้เดินเข้าป่า <laughs> พี่เจ็บหนูก็เจ็บพี่เจ็บหนูก็เจ็บ <laughs>
กูไม่เจ็บกับมึงกูเจ็บคนเดียวพอแล้ว
เอ้า
โอ้ยอดนอนก็อดนอนโอ้ย
ฟอร์ <laughs> นอตติงแฮมฟอเรสต์ใครเขาชนะกันนะ
เออ
ใครเขาก็แพ้ได้
ก็ใช่แต่ว่ามันคืออาทิตย์หนึ่งมีครั้งเดียวที่ความสุขผมตื่นมาผมจะใช้ชีวิตแบบว่ามีความสุขทำไมมาถึงท้อขนาดนี้
<laughs> เออ
แป๊บเดียวเคยไปทำเขาไว้เยอะไงแบบแบบเข้าก่อนเข้ามาแป๊บเดียวโดนเขาซะ
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> เออใช่
สองนาที
ตอนแรกเคยตอนอโมริมานี่โป๊ะได้โป๊ะได้เลย
โบ๊ะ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 เลยโอ้โหได้ตลอดแต่ต้องใช้เวลา
ลองฟังคำนี้นะ
อะ
ฟอเรส
<laughs>
เจ็บเหมือนกันหนูก็เจ็บคาบ้านเหมือนกันเลยก็
เอ้ยโดนโดนโดนเหรอ
อ้าว
คุณโดนนี่
ก็ลิเวอร์พูลที่แพ้นัดเดียวคือแพ้ฟอเรสต์นี่แหละ
อืม
แพ้เหมือนกันไงคาบ้านเหมือนกัน
นี่เอาตรงนะตอนนี้ดูทีมอื่นสนุกทุกทีมเลยยกเว้นทีมเรา
<laughs> ยกเว้นแมนยู
เออเมื่อคืนดูสเปอร์เชลซีนี่ผมโอ้โห
โคตรมันไหม
ผมว่ามันเป็น
ห้าดาวแล้วหนูให้ห้าดาวนะ
เป็น อันนั้นไก่อันนั้นไก่ไก่ย่างอันนั้นไก่ผมให้หกดาวดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับไก่ย่าง
ใช่ใช่ใช่ ใจ โอเคโอเค เออโอเคโอเค
ผมต้องบอกว่าโอ้ยมันมันดูแล้วมันมีความสุขแล้วมันสนุกมาก
มันบุกกันไปบุกกันมาบุกกันนะ
มันมัน แย่งบอลกันแบบสนุกมากต้องบอกว่าเชลซีตอนนี้นะ
ใช่ ลุ้นแชมป์เต็มตัวบอกเลย
ลุ้นแชมป์แล้วเมื่อวานเนี่ยดีใจดีใจกับเอ่อเลสเตอร์ได้ดูนะ
ดูโอ้โห
เลสเตอร์นี่แบบคือผมสองศูนย์
สองโดนนะสองศูนย์
ไม่ยอมแพ้
ใช่วาร์ดี้ยิงหนึ่งใจหนึ่ง
คือต้องบอกว่าวาร์ดี้นี่คือสมบัติสมบัติของของชาติสมบัติของชาติจริงๆอันนี้แล้วก็ผมชื่นชมพี่ม้าด้วย
เหลือแดก เลสเตอร์เลย ลูซิสลอย
พี่ม้า เขา
ยังไม่แพ้ใครนะ
อืม
รวมคุมแมนยูสี่นัด
อืม
คุมเลสเตอร์สองนัดเป็นหกนัดยังไม่แพ้ใครนะ
อืม
ทำไมอ่ะเอาเขาทิ้งทำไม
ยิ่งยิ่งกว่าหลังคาเมทัลชีตที่มาคุมคุมความร่มเย็นให้กับแมนยูแป๊บเดียวแล้วก็ไปเมเตอร์
ขอบคุณพี่หอยมากขอบคุณมากมาก
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
แฟนแมนยูนะเจอหน้าทีไรร้องไห้ใส่ทุกที เออไอตอนชนะเอเวอร์ตันสี่ศูนย์ก็ไม่เจอพี่หอยเนาะ
อย่า อย่าพูดลับหลังอย่าแทงข้างหลังแบบนี้
ขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษ นั่นแหละสุดท้ายก็ตอนนี้เชลซีกลับมาหลงพูดตรงๆนะเชลซีตอนนี้เนี่ยคือลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวเพราะห่างจาก ลิเวอร์พูลแค่สี่แต้ม ถึงแม้ว่าจะเตะ เตะอ่ามากกว่าหนึ่งนัด นะครับ แต่คือ จำได้ไหม จำได้ไหมว่าหนูบอกว่าทีมที่หนูกลัวเนี่ย หนูไม่ได้กลัวแมนซิ ไปย้อนดูได้เลยหนูกลัวอาร์เซนอลกับเชลซี ถ้าต้นฤดูกาลน่ะถ้าใครจำได้หนูพูดถึงว่าเชลซีอ่ะปีนี้มีลุ้นแชมป์นะ อ่าถ้าใครใครจำได้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะลูกเพจที่เคยได้ยินหนูเคยได้ฟังหนูพูดอ่ะ หนูกลัวเชลซีเพราะว่าทีมตัวจริงกับตัวสำรองแม่งพอกันเลย เจ้าเฟลิกซ์อย่างเงี้ยคือตัวสำรองบ้าไปแล้ว เออ คือแบบ ต้องยอมรับว่าปีนี้เชลซีมาดีมากนะครับแล้วก็ถ้าไม่พบกับอาการปัญหาบาดเจ็บ คือผู้เล่นมันเหมือนพร้อมที่จะ ขับเคี่ยวแย่ง แย่งตัวจริงอ่ะ นะครับครูสวัสดีครับ
On behalf behalf
<laughs> ครูเงาะอ่ะก็ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับหนูก็ วันนี้เกมเกมเล็กไม่เป็นไรหรอกเนาะ วันนี้ใครวะรอบดึกเวสต์แฮมกับวูฟแฮมตันหนูฟันธงไว้ว่าอะไรวะ หนูจำไม่ได้นะฮะแต่ว่า ก็ได้ได้ได้ติดตามกันนะครับก็เดี๋ยวยังไง เมื่อคืนนะครับไม่ได้มีไลฟ์สดนะครับเพราะว่าหนูต้องตื่นเช้ามารายการซุปเปอร์เทนเดี๋ยวคืนนี้นะจะเลิกจากรายการแล้วเราเจอไลฟ์สดกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะมาเก็บเก็บเล็กกันน้อยมีข่าวลือว่าบังโม ต่อสัญญาแล้วสองปีจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวขอเสพข่าววันนี้ก่อนนะฮะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับชมแล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยกด subscribe นิดหนึ่งสวัสดีครับคุณติดไมค์ติดไมค์เออรู้
ผมเปิดไปเลย เปิด
เอ้ยเปิดอัพไปเลยไปเลยไปเลยขอบคุณมากนะฮะทุกคนนะไปบ๊ายบายเจอกัน
ดูแลพี่เอง อุ้ย
ทำมาแล้วทำมาแล้วทำมาแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง